โอเค สวัสดีครับ Touring Maker ชาวไทยทุกท่านนะครับ วันนี้ Touring Edition TV Show ขอส่งผลงานมาสเตอร์พีซล่าสุดไปอีกหนึ่งลำ คิววันนี้ครับเป็นคิวของหนุ่มลำปาง นะหนุ่มหล่อมาเท่จากประเทศลำปาง นี่ครับ จัดใส่ใช้บริการรับแต่งส่งของเรานะ นี่ฮะส่งเจ้า Forza 350 คันเก่ง คันนี้เป็นคันโปรดของเขาเลย นี่ครับ ส่งมาเพื่อมาแต่งชุด เราเรียกว่าเป็น Grand Tourer นะครับ อีกหนึ่งชุด นี่ครับ ตัวนี้เป็นเวอร์ชั่นปี 2023 นี่ครับ สำหรับชุด Grand Tourer ชุดนี้นะครับ ก็เรียกว่าเน้นหลักๆเลยคือให้น้ำหนักแล้วก็ให้ ความสำคัญกับกล่อง 3 ใบ นี่เลย ดูทรงของเขาก่อน ซึ่งต้องบอกก่อนว่านะชุดกล่อง 3 ใบชุดนี้จะมาปรากฏอยู่บนตัว Forza 350 เนี่ยไม่ค่อยมีเท่าไหร่นัก ต้องบอกว่าไม่ค่อยมีเท่าไหร่นักนะครับ ถือว่าเป็นชุดพรีเมียม อีกหนึ่งเซตเลยทีเดียว ส่วนใหญ่เจ้ากล่อง 3 ใบนี้จะไปอยู่กับพวกตัวพัน แล้วก็รถใหญ่โจทย์ของเขาก็คือต้องการกล่องพลาสติก เพราะไม่อยากได้ปี๊บอลูมิเนียมเนื่องจากเรื่องของน้ำหนักนะครับ โจทย์ที่ 2 ก็คืออยากได้กล่องที่มันจุ นะครับ ข้างบนใส่หมวกได้ 2 ใบ ข้างๆเนี่ยก็อยากได้กล่องที่มีความจุ รวมไปถึง ดีไซน์ นะครับ ก็เลยมาจบอยู่ที่เซตนี้เลย อ้าวสำหรับคันนี้นะครับ เราจัดใส่อะไรกันไปบ้าง เดี๋ยวเรามาไล่เรียงกันดูนิดนึงนะครับพี่เดวิด ในส่วนของชุด ด้านหน้าก่อนนะครับ ก็เรียกว่าสาย touring เนี่ย ถ้าไม่มีถือว่าพลาดเลยทีเดียวนะ ไม่มีถือว่าผิดเลย ชิ้นนี้ครับ เราเรียกว่า crash bar นะครับ ชิ้นนี้ มันคือ crash bar กันล้มมาตรฐานของงานของ SRC เปิดสปอตไลท์ได้ไหมเปิดไฟได้ไหมมาตรฐานของ SRC เขาเลยนะครับ ซึ่ง SRC เราเคยทำรีวิวเจาะลึกกันไปแล้วว่า crash bar ของเขาเนี่ยนะครับจะขึ้น shape มาแล้วก็เข้ารูปนะครับ ตอนนี้เป็นตัวเวอร์ชันตรงของปี 2023 เลยไม่ต้องดัดแปลงใดๆนะ ตัว crash bar เนี่ยจะมีจุดเชื่อม เขาไม่ได้เชื่อมที่ตัวรถนะ จะเป็นจุดยึดระหว่างฝั่งซ้ายกับฝั่งขวาด้วยตัวบูทตรงกลาง ซึ่งทาง SRC จัดมาให้อย่างเป็นมาตรฐานแล้วก็มีน็อตยึด มันทำให้ crash bar ทั้งสองข้างซ้ายขวานี่ยึดกันด้วยความแข็งแรงนะครับ อีกหนึ่งจุดก็คือเรื่องของตัวเชื่อมรอยเชื่อม นะครับ ตัว SRC เขาจะเน้นความสำคัญเรื่องของ การเชื่อมโดยใช้เครื่องจักร ใช้หุ่นยนต์เชื่อมเป็นมาตรฐานส่งออกนะครับ อีกหนึ่งจุดที่เราเน้นเลยก็คือสำหรับ SRC เนี่ยเมื่อติดตั้งตัว Crash Bar แล้ว Crash Bar เขาเนี่ยไอตัวขายึดที่ไปยึดกับตัวโครงรถเนี่ยฮะ นะครับเขาจะเป็นแป้นใหญ่เป็นแป้นใหญ่นะครับแป้นใหญ่แบบนี้เลยนี่เลย นะครับซึ่งพอเราวางไปแล้วเนี่ยมันทำให้แข็งแรงข้อที่ 1 ข้อที่ 2 ก็คือว่าตัวเขาเองเนี่ยไอตัวพลาสติกแผ่นยางเดิมเนี่ยมันก็จะดูไม่เพเยอเท่าไหร่นัก นะครับ ตัว Crash Bar SRC เองเนี่ยสามารถที่จะใช้กับแผ่นพื้นวางเท้าแต่งได้หลายยี่ห้ออีกเช่นกันนะครับก็แล้วแต่ชอบเลยโดยส่วนใหญ่เราจะใช้ของ GTR กับ Revolution นะนี่ฮะแข็งแรงแบบนี้เลย ถัดมาครับก็จะเป็นในส่วนของตัวตีนเป็ด ทีนี้นะครับเราเรียกว่าตีนเป็ดแผ่นรองขาตั้งข้างงานนี้เป็นงานของ GTR ใส่แล้วก็สวยขึ้นมาหลายเบอร์เลยนะครับตัวนี้เรียกว่าตัว ครอบเขี่ยขาตั้งข้างนะครับครอบเขี่ยขาตั้งข้างทำให้เวลาที่เราจอดรถเนี่ยมันสามารถที่เขี่ยลงมาได้ง่ายขึ้นนั่นเองแบบนี้เลย แล้วก็มาที่โช้คหลัง แน่นอนครับว่าเวลาที่ ติดตั้งกล่อง3ใบแล้วเนี่ยเราจะแนะนำเลยว่าช่วงล่างต้องปรับนะครับโดยการเปลี่ยนโช้คหลังเป็นโทยลูกค้าใช้ของ Profender ตัวนี้เป็นตัว X Series นะครับมาพร้อมกับตัว Sub Tank นะครับแล้วก็มีการปรับได้3จุดก็คือปรับ Compression ด้านบนนะครับปรับ Preload แล้วก็รวมไปถึงตัว Rebound ซึ่งการปรับแต่งก็ง่ายๆเลยเขามีเลขบอกนะครับการเจาะลึกแล้วก็วิธีการปรับแต่งตัวโช้คเดี๋ยวผมใส่ไปให้ใต้โพสต์ได้ใต้ลิงก์ได้นะครับถ้าใครต้องการที่อยากจะดูวิธีการปรับโช้คของ Profender แบบเจาะลึกซึ่งเราเคยทำรีวิวกันไปละ อ่ะทีนี้มาที่พระเอกของงาน ตัวกล่องบนเนี่ยลูกค้าอย่างที่บอกโจทย์ก็คือขอแบบใหญ่ๆจุกๆย้ำก่อนนะครับว่าเซตนี้เนี่ยนะครับเจ้าของรถอยู่ที่ลำปาง แล้วตั้งใจมากๆว่าจะขี่ที่ประเทศลำปางแล้วเรื่องการจราจรไม่ใช่อุปสรรคนะครับและแกก็ตั้งใจมากว่าจะไม่ถอดกล่องออกจากตัวรถนะครับหรือนานๆจะถอดสักทีหนึ่งเดี๋ยวผมวัดให้ดูก่อนดีกว่าก่อนจะลืมนะว่าในส่วนของตัว กล่องข้างนะครับถ้า เราวัดนะครับกล่องข้างจากซ้ายไปขวาเมื่อติดตั้งแล้วชุดนี้นะครับอยู่ที่113เซนติเมตร นะผมให้เผื่อๆเลย113เซนติเมตรเพื่อน นะครับ113เซนก็ประมาณนี้ นี่ครับ มันดูเหมือนใหญ่นะแต่จริงๆแล้วมันออกมาด้านข้างเนี่ย ห่างจากปี๊บประมาณนึงเองเท่านั้นเองนะครับผมกล่องข้างเป็นกล่องแบบทรงกลมเปิดด้านข้างนะครับเพิ่มกดล็อกครับ นี่ฮะเปิดด้านข้างจริงๆแล้วเนี่ยตัวแคปตัว GIVI อิตาลีกล่องตัวกล่องข้างเป็น GIVI V37 รุ่นใหม่ล่าสุดของ GIVI เขาเลยนะครับเป็นแบบกล่องพลาสติกเปิดข้างมีสายรัดกันกระแทกมาให้แต่ถ้าต้องการใช้งานแบบสะดวกสบายจริงๆเนี่ยก็จะมีกระเป๋า inner สั่งซื้อต่างหากได้นะครับ นี่กล่องล็อก นี่ครับ มะละกอมะละกอ <laughs> มีคนอยากกินมะละกอเอาสับปะรดไปด้วยสับปะรด นะครับยังไม่ได้กินผลไม้พยายามกินผลไม้ทุกวันนั่นด้วยนะ พอดีรถเข็นผลไม้ผ่านมาพอดีอ่ะถัดมาครับ V กล่องบนจะเป็น V56 นะครับใส่หมวกกันน็อกได้2ใบ ใส่กุญแจปั๊บเปิดกุญแจนี่ฮะของเขาจะออกแนวหรูนิดนึงคือไขกุญแจแล้วเนี่ย กดปุ่มปั๊บนี่ฮะมือจับจะเด้งขึ้นมาแล้วกดปุ่มครับปุ๊บอันนี้ Maxia 4 ตัวบนจะเป็นฝาทับทิมลาย Kevlar เราใส่ไฟ LED ให้เรียบร้อยซึ่งเป็นออปชั่นเสริมนะครับฝาตรงกลางเป็นอลูมิเนียมตรงนี้นะชิ้นนี้เป็นอลูมิเนียม ครับนี่ฮะ ติดตั้งเรียบร้อยหมวกกันน็อก2ใบใส่เต็มใบแบบนี้เลยวางเฉยๆเลยแบบนี้นี่ฮะ เดี๋ยวเอาหมวกออกก่อน ครับ ในส่วนของตัวกล่องนี้เนี่ยนะเขาจะให้ inner ให้แผ่นยางรองการกระแทกเนี้ยให้มาเลยนะครับจากทาง GIVI เขาจะให้มาเลย ปึ๊บมา สำหรับกล่องใบนี้นะครับ request พิเศษมา2อย่างก็คือ1นะครับลูกค้าขอให้เปลี่ยนชุดกุญแจให้เป็นชุดเดียวกันกล่องไขได้3ใบเลยจะใช้กุญแจแค่ดอกเดียวนะครับ2นะครับต้องการไฟ stop light ที่ตัวกล่องบนแล้วก็ไฟหรี่ที่ตัวกล่องข้างจัดให้เรียบร้อยตามคำร้องเลยปั๊บ เดี๋ยวผมถอดกล่องก่อนนะ ไขกุญแจครับ เอามือฝ่ามือกดไปที่ปุ่มด้านล่างครับปึ๊บแล้วยกกล่องขึ้น สำหรับกล่องบนเนี่ยนะครับเนื่องจากมันเป็นชุดล็อกไฟ stop light ตรงรุ่นนะครับติดตั้งชุดไฟตัวนี้เราติดตั้งให้เรียบร้อย ตัวนี้จะเป็น contact บวกแล้วก็ contact ลบ นี่ฮะจะอยู่ที่ถาด นะครับถาดที่จะใช้กับตัว stop light ของ GIVI ได้ก็ต้องเป็นถาดพลาสติกถาดอลูมิเนียมใช้ไม่ได้นะครับเดี๋ยวเราวางกล่องครับปึ๊บ ไม่ต้องต่อปลั๊กไม่ต้องทำอะไรทั้งสิ้น ปึ๊บ นี่ฮะ สำหรับกล่องข้างใช้กุญแจดอกเดียวกันนี่แหละนะครับไขกุญแจครับ ผมไขกุญแจก่อนนะผมใช้กุญแจดอกเดียวกันปึ๊บนี่ฮะดอกเดียวกันเนาะ แล้วก็กดปุ่มครับปึ๊บ แล้วก็ยกขึ้นแบบนี้ครับ แต่เนื่องจากว่าตัวเนี้ยต้องระวังนิดนึงเพราะว่าเราติดตั้งระบบไฟให้เรียบร้อยนะครับ ชุดไฟเนี่ยเราทำเป็นปลั๊กกันน้ำให้นี่ฮะเวลาจะถอดตัวกล่องออกนะครับก็ต้องถอดปลั๊กตัวนี้ออกด้วยทุกครั้งนะครับผมเวลาใส่กลับครับ เราก็ใส่ตัวเขี้ยวนี้นะครับเป็นกล่องแบบ quick lock ปึ๊บกล่องแบบ quick lock ใส่กล่องเสร็จปุ๊บ ล็อกแล้วเรียบร้อยแล้วก็ล็อกกุญแจทุกครั้ง นี่ฮะเดี๋ยวเราลองดูไฟกันนิดนึง ครับ ไฟหรี่ นี่ครับติดตั้งเรียบร้อยเบรกครับ ที่มากไปกว่านั้นก็คือไฟเลี้ยวครับ ครับ ไฟเลี้ยวเราทำให้มันสามารถเลี้ยวได้พร้อมกับไฟเลี้ยว นะครับ ปึ๊บ นี่ฮะ ครับแล้วก็มีไฟฉุกเฉิน นี่ครับ สำหรับชุดกล่องข้าง โอเคตัวนี้เราต่อเข้าระบบให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับแล้วก็อย่างที่บอกว่ากุญแจใช้ดอกเดียวกันนี่แหละนะครับในการไขกล่องทั้ง3ใบนี่ฮะ ไขได้เลย ใบนี้ก็ติดตั้งตัวเบาะพิงให้เป็นที่เรียบร้อยเบาะพิงจะเป็นลักษณะ นุ่มๆนะครับเบาะแบบมอเตอร์ไซค์แบบนุ่มๆอย่างนี้เลยของแท้ตรงรุ่นของ V56 ซีรีส์อิตาลีนะครับถาดล็อก ชุดกล่อง3ใบนี้ติดตั้งอยู่บน rack อลูมิเนียม CNC ของงาน GTR นะครับ ติดตั้งเรียบร้อยแล้วแล้วก็ตัวจำเป็นจะต้องใช้ตัวกันตกตัวนี้ของ Honda Forza 300 นะครับซึ่งมีความแข็งแรงแล้วก็ใส่ชุดยึด rack ข้างตรงรุ่นให้กับ Forza 300 สำหรับกล่องแบบหลังเว้าแบบกล่องแบบนี้เราเรียกกล่องหลังเว้านะครับตัวกล่องหลังเว้า rack ข้าง Panther ทำให้ตรงรุ่นมีตัวค้ำหลังให้นะครับแล้วก็เสริมความแข็งแรงให้เป็นอย่างดีนะครับชุดล็อกของเขาตัวนี้นะครับล็อก4จุดด้วยกันนะครับมี1 2นะครับ3แล้วก็4นะครับแข็งแรงแน่นอน โอเคอ่ะ สนนราคาได้ไหม สนนราคาเซตนี้ทั้งเซตทั้งหมดที่พูดไปเมื่อกี้นี้นะครับเดี๋ยวใส่ไว้ให้ใต้โพสต์นี้เหมือนเดิมเลยนะครับก็เพื่อนสามารถที่เข้าไปดูในคลิปนี้แล้วก็กดเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมในคลิปนี้นะครับใน YouTube ก็กดข้อมูลดูข้อมูลเพิ่มเติมมันก็จะขึ้นรายละเอียดสินค้าแต่ละชิ้นให้นะครับถ้าเป็นใน Facebook ก็กดดูเพิ่มเติมได้เลยนะครับผม ขอบคุณหนุ่มหล่อจากประเทศลำปางครับเดี๋ยวเตรียมตัวส่งกลับคืนนี้นะครับขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามชมมีอะไรเดี๋ยวเราอัปเดตกันทีวันนี้ต้องไปก่อนครับสวัสดีครับ